Destroy structures with a vehicle เพื่อนๆจะต้องทำลายสิ่งก่อสร้างด้วยยานพาหนะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ อย่างแรกเพื่อนๆก็ไปฟาร์มทรัพยากรอะไรก็ได้ที่เราจะสามารถบิวแบบ สามสิบ อันได้เลย และสร้างบันไดไว้ที่พื้นหนึ่งอัน จากนั้นก็ต่อขึ้นไปให้ครบทั้งหมด สามสิบ ชิ้นด้วยอะไรก็ได้ อันนี้ข้อดีก็คือว่าเราสามารถทำเสร็จได้ในทีเดียวเลย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะแบบขับรถเล่นๆใช่ไหมคะ ก็สามารถเอาไปชนพวกกำแพงหรือพวกอะไรที่มันเลือดน้อยๆก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะคะ ด้านหลังที่เห็นเป็นรั้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทรายถอยมามันก็นับรั้วให้ด้วย ก็เลยขอแบบเก็บที่รั้วก่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีกำแพงอยู่แค่อันเดียวข้างล่าง และทรายก็ขับแบบชนไม่ดีด้วย คือก็ขับยังไงก็ได้นะคะ ขอแค่แบบพอชนแล้วอ่ะ ไออันล่างสุดมันพัง แล้วข้างบนมันจะแตกตาม เพื่อนๆก็จะผ่านทั้งหมด เพราะว่ามันนับอันล่างใช่ไหมคะ แล้วก็นับอันบนทั้งหมดด้วย อ่า นี่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองใช้เรือนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าทรายไม่สามารถเอาไปเทสได้ คือทรายทำ quest ไปหมดแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไปเอาเรือยิงเนี่ย มันก็จะไม่เห็นเหมือนกันว่ามันได้หรือไม่ได้ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เรือแล้วก็สามารถทำได้ ก็มาบอกเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะคะ